สวัสดีครับวันนี้ WHITEWOLF KAYAK นะครับออกมานอกสถานที่วันนี้เนี่ยเรามากันที่พัทยาบีชเกมนะครับมีงานแข่งขันซับบอร์ดวันนี้เนี่ยเราจะเอาบอร์ดของ White Wolf Limited Edition ทั้ง2ลายนะครับจำนวนทั้งหมด4ลำมาแข่งขันกันในวันนี้ด้วยเรามาดูกันว่าบอร์ด Allaround ที่เรา present ว่าเป็นบอร์ดท่องเที่ยวพายสนุกสนุกเนี่ยเอามาแข่งในงานนี้จะได้ที่เท่าไหร่ไปดูกันครับ และนี่นะครับคือบอร์ด Allaround ของทาง White Wolf ที่เราเอามาแข่งขันกันในวันนี้นะครับก็คือบอร์ดรุ่นไททันที่เป็นสีแดงลำนี้นะครับและบอร์ดรุ่น ตะเพียนที่เป็นสีน้ำเงินครับตอนนี้นักกีฬาของเราเตรียมตัวที่จะลงไป warm up จะเห็นว่านักกีฬาตอนนี้นะครับหลายๆท่านได้เริ่มลงซ้อมกันแล้ว
โอเคถามยังไงคะถามเลย เข้าใจนะคะอยู่ในเลเวลไหนคะ <laughs> โอเค
เราก็เข้ามาอยู่กันในงานแล้วนะครับโหจะบอกว่างานนี้คึกคักมากๆนะครับมีบอร์ดจากหลายแบรนด์เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอร์ด race นะครับ
พี่เอมาแล้วนะคะ
บอร์ดสำหรับการแข่งขันนะครับ แทบจะผมว่า 90% เลย ครับ แต่ที่เห็นข้างหลังนี้นะครับ
นี่ในฝั่ง
นี่ครับบอร์ด White Wolf ของเราที่เราจะมา ร่วมแข่งขันกันในวันนี้นะครับ
พี่เอสู้ๆค่ะพี่เอ เราต้องยิ้มสวยๆค่ะแล้วก็ไลฟ์สดอยู่
งานนี้ต้องบอกว่าเราเน้นมาร่วมงานสนุกๆนะครับ มาเล่นสนุกๆกันแล้วเดี๋ยวเราไป
ตอนนี้
ใกล้จะถึงเวลาการแข่งขันละแล้วเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันกัน
ออกไปแล้ว
ของบอร์ด White Wolf ว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ
เดียวเลยค่ะ
สายเก้าอ่ะ
ถามความรู้สึกนักกีฬาหนะครับเป็นยังไงบ้างครับจบไปแล้ว2 โล
โอ้โหสุดยอด
สุดยอด ยากหนักสุดตอนไหนครับตอนท้ายนี่แหละ
ตอนไปนั่นแหละค่ะ กลางทะเลไม่ตกตกกับสตาร์ท
ตัวครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผมสบายครับหนักอยู่ฮะแต่ว่าไหวครับ
หาที่สอง
ชิลครับ
ของทีม
ชิลครับ
เอ้ย
โอ้ ยชิวกล้าพูด
ขิงใส่
ชิวมองหาไอ้ปอนไอ้ปอนอยู่ไหนวะ
ที่หนึ่ง ที่
เนี่ยหนูคิดที่แรกอะ
หนึ่งของทีมเป็นไงบ้างครับ
ไหนๆกูก็ไม่เข้าพวกแล้วกูจะโดดเดียวเดียวได้สวยๆต้อง
โอ้สบายครับผม
นี่ก็เป็นความสนุกภายในงานนะครับก็จะเห็นว่าชาวซับเนี่ยมีความ friendly เป็นกันเองมากๆนะครับสำหรับใครที่
พอฝนร้อนลมก็มา ไม่อยากได้ลมอยากได้คลื่นโอ้โหก่อนช้างรีเควส
ยังไม่เคยแข่งขันนะครับไม่ว่าจะใช้บอร์ดอะไรอยู่
คุณแอรี่นะไม่ใช่คุณป้าแมรี่สู้ๆค่ะ
งานแข่งขันนะครับมีจัดทั้งรุ่น Beginner รุ่น Pro รุ่น Open นะครับมีหลากหลายรุ่น
พี่ปุ๋ยแล้วค่ะถ้าพี่ปุ๋ยช้ากว่านี้ลมจะแรงขึ้นแล้ว
เลือกรุ่นที่ เหมาะกับเราแล้วก็มาร่วมสนุกกันครับมาเป็นครอบครัวซับกันที่งานต่างๆในการแข่งขันต่างๆนะครับ จบกันไปที่เรียบร้อยครับกับการแข่งขันรุ่น Beginner ที่ทาง White Wolf นะครับได้มีการลงแข่งขันอันดับนะครับที่เราทำได้คือ 14 นะครับจากทั้งหมด 18 คนก็ยังถือว่าไม่โหลนะครับถือว่าก็เอามาสนุกสนุกในงานแข่งขัน ได้ทุกงานนะครับก็สำคัญคือ ดูคลื่นนิดนึงนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับก็แต่ตอนนี้เนี่ยตอนเช้านะครับคลื่นค่อนข้างน้อยตอนนี้ลมค่อนข้างแรงคลื่นค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับเอาเป็นว่าบอร์ด White Wolf ก็ ผลออกมานะครับ ก็ติดอันดับ เกือบท้ายนะครับกับ14 จาก 18 นะครับ ก็ว่าสนุกสนุกกันในวันนี้ นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากติดตาม WHITEWOLF KAYAK นะครับ และมี SUP board ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ
ฮัลโหล
และในช่วงท้ายนี้นะครับ เรามาดูการแข่งขันรุ่น Open ที่มีนักกีฬาทีมชาติไทยของเรามาแข่งขันด้วยนะครับ ในรุ่นนี้ว่าจะสนุกและมันแค่ไหน ไปชมกันครับ